สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเด็กหญิงจันทมณีแซ่มา
หนูกำลังจะทำอะไรคะลูก
หนูกำลังจะล้างฝาหม้อ
หนูกำลังจะล้างฝาหม้อให้สะอาดใช่ไหม
ใช
ทำไมถึงล้างอะลูก
่ มันมีคราบ
มีคราบ มีคราบ หนูวันนี้หนูจะใช้ฟองแบบไหนล้าง
โฟมอัน
แล้วหนูใช้กี่อย่างคะวันนี้
วันนี้ก็จะใช้ อย่างที่หนึ่งคืออันนี้ แล้วก็ อย่างที่สอง ให้มันเปียกน้ำ จะล้างข้างไหนก่อนดี
แล้วแต่หนูเลย
ล้างข้างวันนี้เราก็จะมา ล้างด้วยสองอย่างนี้ก็คือแบบ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นข้างนี้ส่วนข้างนี้ก็เป็นข้างนี้
อืม อืม
เริ่มอันนี้ก่อนเลย เริ่มแล้วนะล้างน้ำก่อนล้างน้ำก่อน
อืม อ่ะ
อันนี้จะปิดมันไงก็ได้นะ อันนี้
บีบเหมือนเดิมให้บีบเหมือนเดิม วันนี้หนูใช้สไลด์ไหม
วันนี้หนูไม่ได้ใช้สไลด์เลย จี๊ด <laughs> เริ่มแล้วนะ
จิก
เราก็จะแบบ แบ่งกึ่งกลางตรงนี้
อืม
ตรงนี้เลย ข้างนี้ก็เป็นสีเหลืองข้างนี้ก็เป็นสีขาว
อืม อืมเดี๋ยวดูสิ
เริ่มแล้วนะ
หม้อนี่ดำไหม
ตอนแรกกำลังมาแต่ว่า
ลองถูซิได้ไหม
แป๊บนึงก่อน
ลองซิได้ไหม ถูแรงๆหน่อย <laughs> ถูแรงๆหน่อย อันนี้นะคะเด็กอายุ12 ขวบนะคะ ได้ล้างจานทุกวัน
หนูล้างทุกวันเลยเหนื่อยเหนื่อยวันนี้ก็เลยแบบมาล้าง ด้วยโฟม วิซิวาว แล้วต้องบีบแบบนี้ยาก
ก็ยังมีคราบอยู่นะ คะคราบตามซอกนะคะไม่ไปนะ
ตรงนี้ก็ไม่ไปตรงนี้ก็ไม่ไปตรงนี้ก็ไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไป
ลองเปลี่ยนซิ3 นาทีแล้วนะคะ
ข้างนี้3 นาทีดูซิว่าข้างนี้จะกี่นาที
โอเคเปลี่ยนได้เลยค่ะ
ต่อไปก็เป็นอันนี้นะ
เป็นอันนี้นะโอเค
อันนี้ จะหมุนข้างนะหมุนข้างหมุนข้างตรงนี้ก่อน
หมูข้าม
หมุน
หมุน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 โอเค
แล้วเราก็จะบิดย่า ยืดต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 ืด
โอเค ลองขับดูซิ
โดยไม่ใช้อะไรนะ
สไลด์
สไลด์เลยข้างนี้เนาะ
อืม
เริ่มได้
เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่า มันจะเกลี้ยงไหม มันจะขาวว้อไหม คราบมันจะหายไหม ดูดิ อันนี้ใช้ไปกี่รอบแล้วอะ หลายรอบแล้วเนาะ โฟมเนี้ยเนาะ สะอาดยัง
สะอาดแล้ว
เกลี้ยงไหม เมื่อกี้เป็นอย่างนี้ไหม เมื่อกี้ฝั่งนี้ขาวไหม
ไม่ขาว เมื่อกี้ฝั่งนี้เหมือนฝั่งนี้เลย
ใช่ไหม แต่ตอนนี้ดูดิ คราบไม่มีคราบนะคะ ตรงนี้อีกนิดนึง
แล้วเหลือข้างนี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยน
โอเคค่ะ
ข้างนี้เมื่อกี้ใช้ฟอง 5 บาท
เมื่อกี้ใช้ฟอง
เริ่มแล้วนะ
เริ่มแล้วนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราดูคราบนี้ก่อน อย่าเพิ่งถ่าย เราดูคราบนี้นะคะ คราบตรงนี้กับตรงนี้นะคะ อันนี้คือเราใช้โฟมน้ำนะคะ แล้วก็ล้างกับน้ำเปล่าๆนะคะ โอเค ล้าง อ๋อ น้องจะล้างดู
ล้างแล้วนะ
โอเค เมื่อกี้ฝั่งนี้คือใช้โฟมสีขาวนะคะ
ฝั่งกำลังจะใช้ เริ่ม
เริ่ม
นี่
ออกเลยว่ะ ล้างดิ
ว้า ปี๊บปี๊บปี๊บกันนะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
ใช้น้ำเปล่านะคะ ไม่ได้ใช้
ใช้น้ำเปล่าอย่างเดียว
โฟมอันนี้ใช้หลายรอบแล้วนะคะ สวกก่อนนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ถามว่าสำเร็จไหม เราสำเร็จไปแล้วใช่ไหมคะน้องจาน
ใช่
ตอนนี้เกลี้ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาของตอนแรกๆมาเทียบนะคะ มาเทียบว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่คืออันใหม่เลยนะคะ ล้างเสร็จแล้วใช่ไหมลูก
แล้ว
ไม่เชื่อต้อง
ลองใช้ค่ะ
หนูใช้ดีไหม
ดีมาก
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย